ค่ะพี่น้องก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องรอบที่สองเนาะค่ะเนาะ ของมือวันที่เก้าพฤศจิกาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดเมเตยพ่อเตยป่าแตกเมื่อนี้ก็กลับมาจากป่าน้องเมฆพี่น้อง สิมาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ใส่ขี้ไก่พี่น้องโมเมนปุ๋ย ใส่ขี้ไก่บักพริกเนาะบักพริกพ่อเตยแม่เตยลง ลงแล้วปลูกกะยั่งบ่ทันแล้วอยู่ยั่งอยู่น้อยหนึ่ง สิเอาขี้ไก่ห้อยพี่น้องให้พ่อเตยเอาขี้ไก่ห้อย ให้พ่อเตยลงขี้ไก่เนาะ ยายขี้ไก่น้ำหล่องเพิ่น
เบิ่งเบิ่งปีนี้พี่น้องเอ้ยสิมีราคาให้บ่ดอก
เฮ็ดกะหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดก็ได้อยู่หักเฮ็ดออกห่างเนาะพ่อเตย
อืม
เฮ็ดออกห่างแห้ง ซะ
เบี้ยพี่พ่อเตยกันน้อยๆแล้วปลูก
<laughs> ไปให้มันมาใหญ่อยู่ในนี่ล่ะ
อืม
ลงป๋องหนึ่งพี่น้องปีนี้ ลงป๋องหนึ่ง ใส่ขี้ไก่ สัวสิเป็นหมาก ยายขี้ไก่น้ำหล่อง ป๋องหนึ่งก็เกือบหมื่นอยู่พี่น้องพี่ เกือบหมื่นประมาณ แปดพันเก้าพันนี่ดอกเนาะพ่อเตย ในปีนี้เนาะ ยายขี้ไก่แล้วจังสิได้โฮดใส่สายน้ำพุ่งพี่น้องสายน้ำพุ่ง บักพริกเบี้ยน้อยๆมาลุ้นเบิ่งว่าสิ เป็นแนวใดปีนี้สิผ่านหรือบ่เนาะ กำลังปลูกกำลัง เริ่มสิติดแล้วได้ สองสามมื้อแล้ว ทางนั้น หญ้าแล้วล่ะพี่น้องทางนั้น พอเตยแม่เตยก็ได้เมื่อยอีกแล้วยายขี้ไก่แล้วก็คือสิได้เอาหุ่นฟังทางนั้นก่อน ใส่สายน้ำพุ่งว่างท่อพี่น้องทางนี้ ทางนี้สิว่างท่อ ใส่รถปั่นพี่น้องใส่รถปั่น รถไถนาปั่นฟังทางนั้น ว่างท่อยาวมาเลย เฮ็ดหยังก็สร้างละพี่น้องเป็นการลงทุนมีแต่ลงทุนกับลงทุน จักสิได้กุ้มทุนบ่ดอกปีนี้ ขนาดเริ่มต้นยังฟังข่าวราคาบักพริก ก็บ่ปานใด ได้แล้วสามสอบแล้วคู่นี้ยังบ่ทันสุดอยู่ สามสอบแล้วขี้ไก่สามสอบกว่า คู่สันพี่น้องตัวนี้ฟังทั้งนั้นคู่ยาว คู่ยาวสิประมาณห้าสอบ คู่ตัวนี้สามสอบกว่า ฟังทั้งผุนคู่ยาวก็สิประมาณ ยายยายไปแล้วประมาณห้าสอบพี่น้องขี้ไก่ คู่ละห้าสอบ จักคู่ปีนี้พ่อเตย ยี่สิบเจ็ดคู่เนาะในปีนี้ ยี่สิบเจ็ดคู่คู่ยาวนี่คู่ละห้าสอบ คู่ตัวนี้คู่ละ สามสอบกว่า ตัวสันเพิ่นพี่น้องสันเพิ่นสามสี่คู่ ม้วนนั่นจะเป็น คู่ละห้าสอบห้าสอบกว่าก็มีพี่น้องฟังทั้งนั้น ขี้ไก่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคู่ หมึกพริกบวกเบิ้งพี่น้อง <laughs> มันสิเบิดหลายปานใดแต่ขี้ไก่ เบิดบ่แม่นหน่อยอีหลีขี้ไก่ ยี่สิบเจ็ดคู่คู่ละห้าสอบ สามสอบกว่าสั่นสุดแหละสามสอบกว่าตัวนี้ สามสอบสี่สอบ คู่ละสี่สอบห้าสอบ ยี่สิบเจ็ดคู่ การลงทุน สิกุมทุนบ่น้อ ยาวยาวพอเตยมาแต่หาเห็ดก็บ่ได้อยู่ได้เศร้า ทำแต่งาน ปานยังบ่พอกินพออยากอยู่พี่น้องเอ้ย ชีวิต ของ คนบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดเพื่ออยู่ กินเพื่ออยู่ เฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกิน จักกลุ่มทุนบ่กลุ่ม เฮ็ดไร่ใส่นาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน มาส้มพังนี่เบิ้งพี่น้อง มาส้มฟังทางนี่เบิ้ง ใส่สายน้ำพุ่งพี่น้อง บ้านนี้ม่วนปลูกก้อนบ้าน ม่วนปลูกก้อนหญ้าหญ้าพี่น้อง <laughs> หญ้าหลายขนาดพ่อเตยเมื่อยอีกแล้วเมื่อนี้เนาะ พ่อเตยเมื่อยอีกแล้วล่ะบ้านนี้ พ่อเตยแม่เตยเมื่อยอีกแล้วพี่น้องหญ้าท่วมละทั้งนี้ หญ้าเหียบหมูพี่น้อง เออสิเอาส่งได้ละพี่น้องเอ้ย มันคือเมื่อยนักเถอะบ้านนี้ <laughs> มันคือเมื่อยนักเถอะบ้านนี้ฟังทั้งนี้ ใส่ขี้ไก่มืออื่นก็แล้วดอกพี่น้องยังอยู่ประมาณ ห้าหกคู่ หกคู่ ทั้งนี้ก็ห้อยแล้วเนาะหกคู่ ก็คือสิเป็นการเอาหุ่นละพี่น้องบ้านนี้ถากหญ้ามักพริกละพี่น้อง พอเตยแม่เตยเมื่อยอีกแล้วละ เมื่อยอีกแล้ว มาแต่หาเห็ดกะ มาอยู่ในหัวในสวนนี่อีกคือเก่าถากหญ้ามักพริกละพี่น้องบ้านนี้เออหญ้าเต็มเลย เป็นกำลังแรงใจให้แม่เตยพ่อเตยเนี่ยเด้อพี่น้อง มันเป็นตะเมื่อยแท้เนาะบ้านนี้เนาะ เอายายขี้ไก่ใส่ขี้ไก่แล้วก็ หดน้ำพี่น้องหดน้ำ ใส่ซ้ายน้ำผง ยี่สิบเจ็ดคู่กะ เปิดใจน้ำเบิดเถื่อเดียวรอบเดียวพี่น้อง
เปิดบ่แห้งเปิดแห้งพุ่งหญ้าสิเกิดหลายครับผม
เนียน ให้เพิ่นเปียกเพิ่นซุ่มเนาะ เปิดสายน้ำพุ่ง สายในนี้คือเอียงถ้าพอเตย สายตัวนี้มันเอียง มันไปข้างเดียวมาเปลี่ยนใหม่เนี่ย มาเฮ็ดใหม่มันเอียงไปข้างเดียว ระยะห่างคู่เพิ่นก็ สองเมตรอยู่ดอกเด้อพี่น้องเมตรกว่าสองเมตรแล้วแต่ ระยะห่างคู่เพิ่น ระยะห่างต้นก็กะเอาละพี่น้อง ประมาณคืบกว่าๆหรือว่าคืบหนึ่งคืบกว่าๆนี่แหละพี่น้อง โหดหัวโหดสวนมาแต่ หาเห็ดเก็บเห็ดกะ เข้าสวนพี่น้อง เข้าสวน ฟังทั้งปลูกก้อนหญ้าขึ้นเต็มแล้วพี่น้องยายขี้ไก่อีก มืออื่น ก็คือสิแล้วยายขี้ไก่ แล้วจากยายขี้ไก่ก็คือสิ เอาหนแล้วเนาะพ่อเตย
แม่น
ได้จับดามมากระจกโศก เอาหนแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ หญ้าหลายแห้ง มาเป็นกำลังแรงใจให้แม่เตยพ่อเตยในพี่น้องเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน หาคลิปเฮ็ดแต่ละมือแต่ละเว้นลงคลิปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง งามๆก็ขอบคุณ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าเอาอาทุกหม่องบอนเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ด แม่เตยพ่อเตยป่าแตกเป็นกำลังแรงใจให้แม่เตยพ่อเตยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ลงสองคลิปพี่น้อง ลงคลิป เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนไปนำแน่เนาะ ก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งมาลุ้นมาส้มเบิ่งว่าพริกแม่เตยปีนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ ราคาก็สิส่ำใดล่ะพี่น้องนาสวน ก็มาลุ้นมาส้มเป็นกำลังแรงใจให้แม่เตยพ่อเตยไปยาวๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเนาะทุกๆคอมเมนต์ แม่เตยพ่อเตยสิบ่ค่อยได้ใส่สารเคมีพี่น้อง สิใส่น้ำมักสีดเนาะใส่น้ำมักสีด ยาบงยานอนเท่านั้นล่ะพี่น้องไล่ขาวไล่แดงก็แค่นั้นเนาะ แต่ละปีที่แม่เตยใส่ก็มีเท่านั้น บ่ได้ใส่หยังพี่น้อง พวก ยาของ เพียไฟเพียหยังก็บ่ได้ใส่พี่น้องบ่ได้ใส่บ่ฮู้จักเลยยายืดยาหยังก็บ่ได้ใส่พี่น้อง ยาเสือล่าก็บ่ได้ใส่พี่น้องใส่น้ำมักกับไล่ขาวไล่แดง สองอย่างหลักๆเลยพี่น้องหลักๆเท่านั้นเนาะ กะสำหรับมื้อนี้กะ สิอัปเดตคลิปบักพริกให้พี่น้องเบิ่งแต่ละฉากแต่ละตอนเนาะ การลง ขี้ไก่แล้วก็สิเอาหุ่นเอาหญ้าแล้วก็สิลงปุ๋ยล่ะพี่น้องบัดสิลง ไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาส้มไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนสิผ่านบ่ผ่านก็มาลุ้นมาส้มเบิ่งปีนี้นำแม่เตยพ่อเตยเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอสวัสดีค่ะ พอกันเด้อมืออื่นอยู่ป่าตะอยู่ป่าเฮ็ดคือเก่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่อุดหนุนแม่เตยพ่อเตยเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ